สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โครงงานบำบัดน้ำเสียจากจักรยานผลิตไฟฟ้า หมู่เรียนที่ 870 กลุ่มที่ 2 ค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ น้ำเสียจากชุมชนเป็นปัญหาหลักที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากค่ะ น้ำเสียเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ให้ดีขึ้นด้วยการบำบัดน้ำเพื่อให้น้ำสะอาดและมีคุณภาพที่ดีขึ้นค่ะ เทคโนโลยีที่จะใช้นะคะบำบัดน้ำเสียคือการใช้จักรยานผลิตไฟฟ้า นอกจากจะช่วยบำบัดน้ำเสียแล้วยังเป็นการออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ เป็นการใช้พลังงานในร่างกายเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสิ่งแวดล้อม หลักการทำงานของจักรยานผลิตไฟฟ้าคือการสร้างพลังงานกล โดยการปั่นจักรยานแล้วนำพลังงานกลส่งไปที่อินเวอร์เตอร์ โดยใช้หลักการขดลวดตัดกับสนามแม่เหล็ก แล้วได้ AC ส่งไปที่วงจร Rectifier เพื่อเปลี่ยนเป็นไฟ DC แล้วจึงนำไปชาร์จกับแบตเตอรี่ค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะคือ 1. บำบัดน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสียค่ะ 2. เพื่อลดกลิ่นเน่าเสียจากในน้ำค่ะ 3. เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และ 4. เพื่อส่งเสริมคุณภาพให้แก่คนที่รักสุขภาพค่ะ ตัวชี้วัดของการสำเร็จของโครงการนะคะในเชิงปริมาณคือจำนวนเครื่องบำบัดน้ำเสีย ส่วนในเชิงคุณภาพคือบำบัดน้ำเสียได้สำเร็จและน้ำไม่มีกลิ่นเน่าเสียค่ะ
ช่วงระยะเวลาการดำเนินงาน ระยะเวลาการดำเนินงาน 1 เดือนค่ะ แผนการดำเนินงานในสัปดาห์แรก 1. คิดค้นโครงงาน 2. ศึกษาข้อมูลเรื่องการบำบัดและทำจักรยานไฟฟ้า 3. เตรียมอุปกรณ์ในการจัดทำ 4. นำเสนอเป็นคลิปวิดีโอ สัปดาห์ที่ 2 ค่ะ สำรวจชุมชนทดสอบการทำงานของจักรยานไฟฟ้า สัปดาห์ที่ 3 และ 4 สร้างจักรยานไฟฟ้า สถานที่ในการดำเนินการ แหล่งน้ำที่มีน้ำเน่าเสีย คลองลำธารต่างๆ ค่ะ ค่าใช้จ่ายของโครงงาน 46,900 บาท จักรยานผลิตไฟฟ้า 16,800 บาท เครื่องต่อ 1 กังหันน้ำ จุดแบตสำรองและแบตสำรอง 20,500 บาท 1 อันต่อจักรยาน 1 คัน สายพาน 100 บาท 3 เมตรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ